สวัสดีครับ วันนี้ BLX IT Accessory จะมารีวิว Gaming Mouse Mat นะครับ ทำไมถึงเป็น Mat เพราะว่ามันใหญ่ครับ ดูนะครับ ดีไซน์กล่องของเขานะครับ Heavy Texture Wave นะครับ นี่กล่องภายนอกของเขานะครับ มีหลายภาษาครับ อังกฤษ จีน ฮังการี ฝรั่งเศส เยอรมัน กรีก นะครับ ยางที่เขาใช้ก็เนื้อ ค่อนข้าง คุณภาพสูงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันนะครับ นี่นะครับ เป็นลวดลายกราฟิกนะครับ สวยงาม นะครับ ขนาดใหญ่ครับ ความหนานะครับ หนามากครับ แล้วนิ่ม เลื่อนเมาส์นี่โอ้โห ใช้ได้ครับ ถ้าเทียบกับแผ่นโอเคอร์นะครับ แผ่นละ35 บาท โอเคอร์จะมีขนาดเล็กกว่านะครับ แล้วก็โอเคอร์จะบางกว่าครับ ดูนะครับ ความหนา ของตัวผ้า ตัวเมาส์ pad นะครับ ตัวนี้จะหนากว่านะครับ เนื้อผ้าข้างหลังก็ ใกล้เคียงกัน ตัวนี้มันผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ มันก็อาจจะสกปรกนิดนึง ตัวนี้ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ดูลวดลายผ้าเขา จับแล้วหนืดมือครับก็คือน่าจะ ช่วยในการยึดติดกับ โต๊ะ นะครับ เนี่ยผมลองเอามือเลื่อนนะครับ มันยึดติดนะครับ ยึดติด นี่เลื่อนด้วยความแรง ซึ่งในการเล่นเราใช้เมาส์เนี่ย เราไม่ได้เลื่อนมันแรงๆอยู่แล้ว ลองมาดูโอเคอร์นะครับ โอเคอร์นี่ก็ค่อนข้าง เลื่อนง่ายเหมือนกัน นะครับ ใช้ได้ โอเคอร์ก็จะเหมาะสำหรับโต๊ะขนาดเล็กนะครับ ถ้าโต๊ะ ใหญ่นะครับ เมาส์ pad ใหญ่มันก็แสดงถึงความหรูหรานะครับ ใหญ่มาก ครับเลื่อนดูนะครับ หนึบครับหนึบ โต๊ะผมนี่เป็นพื้นผิวกันน้ำ PVC นะครับ ก็ลื่นนะครับ แต่มาเจอนี่ครับ เกาะแน่นติดแล้วครับ และราคานะครับ ไม่ได้แพงครับ ตัวนี้ตกผืนละ 60 บาท นะครับ อยู่ในกล่องแพ็กเกจอย่างดี นะครับ เหมาะมากครับสำหรับ เกมมิ่งตัวจริง ร้านอินเทอร์เน็ตร้านไหน อยากนำไปลงในร้านนะครับ สนใจ ลองได้เลยครับ ก็ใครสนใจติดต่อร้าน BLX IT Accessory นะครับ เบอร์โทร 088-709-9915 ครับ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยครับ สินค้าพร้อมส่งตลอดครับ มีสินค้าเข้ามาตลอดครับ เมื่อไหร่ที่สินค้า หมดเราจะแจ้งให้ทราบครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ